ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเกมก็จะมารีวิวรองพื้น เอาจริงๆคือเพื่อนๆเรียกร้องมานานมากแล้วแหละ เกมเพิ่งมีโอกาสได้รีวิว แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะคะ ทั้งมาถามเกมว่าเออจะใช้สีอะไรดี เลือกสีไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เกมก็เลยมารีวิวเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะคะ รองพื้นที่เกมจะรีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Jovina นั่นเองค่ะทุกคน ขออภัยนะคะ เกมทิ้งกล่องไปแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาขวดของเขาก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เกมซื้อมาเป็นขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะราคาอยู่ที่ เท่าไหร่วะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เกมเองนะคะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ
ผิวเกม เอ็น ซี อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะคะ
เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคนให้มาเยอะนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเขียนไว้นะคะว่าอายุการใช้งานนะคะ เปิดแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปี พูดถึงแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจก็สวยหรูดูดีเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าส่วนตัวเกมอะเกมชอบแพ็กเกจเก่ามากกว่านะคะ ทุกคน คือตรงฝาของเขาว่าค่อนข้างที่จะแบบเกมกลัวเขาลอกอะทุกคน เดี๋ยวเกมจะให้ดูนิดนึงนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม ตรงเนี้ยมันแอบแบบกล่นอะทุกคน เหมือนมันเป็นรอยอะ นี่แพ็กเกจเก่าของเขาดูดีมากเลยนะคะ เกมชอบแพ็กเกจเก่ามากกว่านะ
พูดถึงแพ็กเกจเก่านิดนึงนะคะทุกคนตัวเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะเวลาทาออกไปข้างนอกอะตัวเกมเวลาโดนแดดเหงื่อออกอะไรเงี้ยตรงแบบตรงจมูกอะไรเงี้ยมันจะเป็นคราบมันจะเยิ้มนิดหน่อยนะแต่เวลาซับออกแล้วอะผิวก็ยังสวยนะคะตัวนี้
ส่วนรุ่นใหม่ของเขานะคะ เขาเคลมมาว่าเนื้อบางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดนะ แล้วก็ควบคุมความมันนะคะ เดี๋ยวเกมจะสวอชสีให้ดูนะคะ คือเกมซื้อพาเลตตามาแบบซองนะคะ เขาแถมมาวันนี้เกมก็เลยจะมาสวอชสีให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ คือขาวมาก อันนี้คือเบอร์สองนะคะ เบอร์สองก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ มีความติดเหลืองมากขึ้นนิดนึง อันนี้เบอร์สามนะคะ เป็นสีที่เกมใช้เบอร์นี้เลย อันนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ ทุกคน เบอร์สี่จะเหมาะสำหรับสาวผิวแทนอะไรอย่างงี้เนาะ สีเหลืองสวยมาก เกมก็ลองสกินแคร์ครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะ นี่เกมถ่ายจากกล้อง iPhone นะคะ ทุกคน กล้องหน้ามันซูมไม่ได้นะคะ อืม ให้ดูผิวหน้านิดนึงนะ ปัญหาผิวของเกมอะคือจะมีรอยแดง แล้วก็มีฝ้านะคะ รอยแดงเยอะมาก แล้วก็รอยสิว และที่สำคัญก็คือขอบตาใต้ตาแบบดำมาก ดำไม่ไหว เดี๋ยวจะมาลงให้ดูข้างนึงก่อนนะคะ เนื้อของเขาเป็นเนื้อ liquid นะคะทุกคนน่าจะเนื้อ liquid แหละ อืมเนื้อของเขาคือแบบบางเบามากเลยนะคะ รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายมาก ใครที่ถนัดใช้มือนะคะ น่าจะง่ายมากๆเลยนะ แต่เกมไม่ชอบอะทุกคนมันเลอะนะคะ เกมขออนุญาตใช้กับฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำอันนี้เป็นของดีเซ่นะคะ เกมจะลงกับฟองน้ำแถบๆอย่างนี้เลย ทุกคน
The edge of space, calling us to fly away.
เกมว่ากล้อง iPhone อะกล้องสด iPhone อะคือเป็นความจริงที่สุดแล้วนะคะ เป็นความจริงมากๆเลยอะ ตรงนี้นะคะ ปกปิดคือปกปิดดีมากเลยอะแล้วเราก็สามารถ build layer เพิ่มได้นะคะก็ลงไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ จะบอกว่ามันกลืนไปเลยเห็นไหมคือเหมือนไม่ได้ทานะ เอาจริงๆ แค่รู้สึกว่ามันเรียบเนียนนะคะ มันเรียบเนียนกว่าข้างข้างที่ อะไรอะมันเรียบเนียนกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ เพราะว่าสีเบอร์สามเนี่ยเป็นสีที่ตอบโจทย์เกมมากๆเลยนะคะ ให้ดูความเนียนนะคะ อันนี้คือให้ดูใกล้ๆนะคะ ผิวดีมากแล้วก็ปกปิดได้โอเคเลยนะคะ ก็สามารถบิวได้แล้วก็ไม่หนักเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูโบ๊ะไม่ได้ดูหนาเลยนะ เดี๋ยวเกมจะลงอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ เนี่ยทุกคนรอยแดงข้างจมูก ก็คือหายแล้ว ทาสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกคือแบบมันแห้งไปเลยนะคะ ทุกคนแต่ไม่ได้แห้งเกล็กนะคะ ยังมีความแบบความผิวนะคะ ความแบบว่า ฉ่ำๆเห็นไหม แต่ว่ามันไม่ได้เหนอะหนะเลยนะคะ ทุกคนมันแห้งเลย เท่านี้พอนะคะ เกมเดี๋ยวเกมจะแต่งหน้าแค่นิดเดียวนะคะ วันนี้เกมจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็จะไม่ปัดไฮไลท์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้ดูความ ความรองพื้นจริง ๆ เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ตัดสินน้องจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเกมอวยแต่อย่างใดนะ วันนี้เกมจะใช้เป็นลิปนะคะ ทาแบบตาแก้มปากไปเลยนะ นี่ทุกคน finish look ก็จะประมาณนี้เลย คือแบบเกมไม่ได้ลงแป้งนะคะ ทุกคนไม่ได้ลงแป้งฝุ่นไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ดูผิวใกล้ๆนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่คือแบบความจริงมาก วันนี้นะคะ เกมไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคนแต่เดี๋ยวเกมจะทดสอบความติดทนจะเป็นคราบไหมคุณภาพมันจะสมกับราคาไหมนะคะ อันนี้ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เกมคิดว่า เออ ก็แพงอยู่นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเออมันจะเป็นยังไงนะคะ คุณภาพนู่นนี่นั่นนะคะ
เกมก็มีทำงานบ้านนะคะ กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าตากผ้า เก็บของต่างๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็คือจะล้างห้องน้ำด้วยก็คือทำจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ
คนเกมลืมบอกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ แต่งหน้าเสร็จอะไรเสร็จก็คือเที่ยงครึ่งพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สักเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วกันเนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้านะคะ คือไม่ไหวแล้วอยากอาบน้ำแล้วนะคะ ให้ดูผิวหน้าใกล้ๆ มีความมันนะคะทุกคนเกมตอนเกมจัดห้องแล้วก็แบบเหงื่อออกเหงื่อเยอะมากนะคะ เหงื่อท่วมเลยนี่ ตรงนี้ก็แบบมีหลุดไปบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็คือมันประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เฮ้ยเอาดีเด็กเกมว่าผิวมันสวยอะ เออมันแบบฉ่ำๆเกาหลีเกาหลีไหม <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะมันก็หลุดนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมอะก็โอเคนะคะ อืม เดี๋ยวเกมจะลองซับให้ดูนะคะ เกมเป็นคนผิวผสมนะคะ ทุกคนผสมค่อนข้างไปทางมันเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเอ้ยไม่ออกไปข้างนอกแล้วมันจะทดสอบยังไง คือเกมเป็นคนที่แบบหน้ามันง่ายนะคะ แล้วก็ เอ่อทำอะไรนิดหน่อยก็จะมีเหงื่อแล้ว นี่ก็คือเป็นรองพื้นนะคะที่ติดมากับทิชชู่นะคะ นี่ก็คือผิวหน้าที่ใช้ทิชชู่ซับแล้วนะคะ ก็ไม่มันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังแบบมีความเป็นผิวนะคะ มันโดนอาจจะโดนแสงไฟด้วยนะคะ นี่เห็นไหม เรามาสรุปกันดีกว่านะคะทุกคน โดยรวมอะเกมว่าโอเคเลยนะ เห็นไหมผิวก็ยังแบบเออ ก็ยังได้อยู่นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่มากนะคะ ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะ โอเคกว่าตัวเก่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเก่าอะเวลาเกมมีเหงื่อนะคะ มันก็จะแบบลอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคราบนะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ทุกคนไม่เป็นเลยนะคะ มีแค่แบบเออหลุดนิดหน่อยนะคะ โอเคมากๆเลยนะ แล้วก็สีก็คือแบบสีโอเคมาก ส่วนราคานะคะ ถ้าเทียบกับ Maybelline L'Oreal ต่างๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างแพงนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เออ ลองเทียบกันดูนะคะ ถ้าถามเกมนะ ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้แล้วจะซื้อไหม เกมก็ยังซื้ออยู่ดีนะคะทุกคน แล้วก็เขามีขวดใหญ่นะคะ เป็น สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทนะ ลองไปหาดูกันนะคะ แล้วเกมเห็นเขามีสีออกมาใหม่นะคะ ทุกคน เป็นสีเบอร์ศูนย์ศูนย์นะ เป็นสำหรับคนผิวขาว <laughs> ที วุ่นวาย วุ่นวายแท้ กอดหน่อย กอดหน่อย จุ๊บหน่อย เอ้ย มันชอบมันเคี้ยวมามี โอ้ยพอก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผิวหน้าแต่ละบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เกมอาจจะชอบหลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย พี่เกอร์บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายไหม <laughs>